สวัสดีครับ วันนี้วันที่ห้าแล้วครับ วันนี้เล่นได้แต่ upper นะครับ เพราะว่าหัวเข่าผมมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย เวลาลุกขึ้น เวลายืนเงี้ย สงสัยน่าจะเจ็บจากการเล่น lower วันจันทร์นะครับ ก็อาจจะเล่น weight หลังไปก่อนวันนี้นะครับ แล้วก็ควบคุมในเรื่องของอาหารแทน ซึ่งเมื่อกี้ตอนกลางวันเนี่ยออกไปกินบะหมี่รวมแห้งพิเศษเนี่ยกินสอง สองจานนะครับ ก็แป้งล้นทะลักเลย เดี๋ยวคิดว่าตอนเย็นคงจะต้องกินอะไรเบาๆที่เป็นพวกผักแล้วก็เป็นโปรตีนแค่นั้นพอไม่กินแป้งแล้ววันนี้นะครับผม วันนี้อยากจะอธิบายพูดถึงเรื่อง เปอร์เซ็นต์ fat นิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยปกติมันก็จะมีค่าตัวแปรสามตัวที่มันมาเกี่ยวข้องก็คือกล้ามเนื้อน้ำแล้วก็ไขมันนะครับผม สมมุติว่าเปอร์เซ็นต์ fat เราลดลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่า fat เราอาจจะลดลงเสมอไป เพราะบางทีมันอาจจะเกิดจากตัวแปรอีกสองตัวมันเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะครับ ก็บางทีอาจจะเป็นหลักๆ ถ้ามันเร็วเนี่ยมันก็จะมักจะเป็นน้ำนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ fat ลดลงบางทีมันอาจจะน้ำเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ ทีนี้เราก็จะต้องเอาน้ำหนักเนี่ยคูณกับเปอร์เซ็นต์ fat ดูว่า fat เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นกิโลกรัมหรือเป็นกรัมเนี่ยเท่าไหร่ขึ้นหรือลงตรงนี้เราจะรู้นะครับผม
จบวันที่ห้าครับผม วันนี้ผมเล่นแค่ weight หลังนะครับ มีดึงข้อนะ สี่สิบ ครั้งแล้วก็ upright row นิดหน่อยนะครับผม มี cardio นิดๆหน่อยๆเองประมาณ สามร้อย แคลนะครับ ไม่ได้ใช้ขาเพราะว่าหัวเข่าเจ็บอยู่นะครับ ตอนเย็นเนี่ยดีมากผมกินแค่ลูกชิ้น clean ที่ทำเอง ก็เอาอกไก่มาปั้นปั้นปั้นกับพริกไทยเกลือนะครับ จิ้มน้ำจิ้มสามรสเล็กๆน้อยๆ กินไม่มี carb ละ กิน carb จากผักแค่นั้นนะครับ ตอนเช้าผมลองชั่งน้ำหนัก น้ำหนักลดไปน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า โลแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้บันทึกไว้นะครับ เดี๋ยวจะไปชั่งเอาวันที่เจ็ดก็คือครบอาทิตย์หนึ่งดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค